ทุกวันนี้หนูก็เมื่อย
เหนื่อย
เพราะทำงานก็ผิด หาตังก็เหนื่อย ทำงานก็ผิด ทำงานเหนื่อย ทุกวันนี้หนูก็เมื่อย หาตังค์ให้มัมมี่เยอะทำไมมัมมี่ทำหานะ ทุกวันเดียว เอาไปเล่นอีกแล้วตังอ่ะ จุดล่าจะทำงานเหนื่อยไปแล้ว
โอ้ยหาตังค์เรียนเองเหรอเนี่ยเราอ่ะ
ใช่
เก่งงานตั้งใจเรียนนะคะ
ทุกวันนี้หนูก็เมื่อย หาตังค์ให้มัมมี่เยอะทำไมมัมมี่ทำหานะ ทุกวันเดียว เอาไปเล่นอีกแล้วตังอ่ะ ตังมัมมี่หน่อย
วิยอนคะเดี๋ยวใครหาตังค์ให้หมามี
เบียร์นั่นแหละ
แล้วหมามีเอาตังค์ไปทำอะไรหมดคะ
เอาไปเล่นอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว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 เอาไปเล่นอะไร เดี๋ยวคนอื่นเข้าใจหมามีผิดหมดเอาไปเล่นอะไรคะ
ตั้งเอาไปเล่นเหรอเอาไม่ให้ถึงมันมีนะไม่
บิยอนหมามีเอาตังค์ไปทำอะไร
เอาตังทำหายใน
ไม่
เอาตังทำหายเลยอ่ะหนูก็ทำไม่ได้หรอก ผิดเป็นเรื่องเลย
บิยอนคะ หมามีไม่เคยเอาตังค์หนูไปใช้ค่ะ หมามีเก็บไว้ให้หนูครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะลูก
อาจารย์หนูจะมา หนูทำไมอีกแล้วหนู หายอีกแล้วหนูชื่อน้องเหมยค่ะสวัสดีค่ะพี่บีหนูชื่อน้องเหมยนะคะ หนูไปทางออกตรงนี้นะมันไม่ต้องออกตรงนี้นะจริงไหม
ค่ะ อย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสาม โอ้ย
บิยอนหนูไม่ได้ชื่อน้องบิยอนแล้วเหรอคะ หนูชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเมย
วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ ทำงานเหนื่อยไหมคะวันเนี้ย
แหมอยากกินไอติมไหมคะจ๋า อยากกินไอติมก็ไปซื้อเองดิ
ใครเขาอยากกินคะ
หนูอะ
ไปซื้อที่ไหนนะคะ
ไปที่คาเฟ่
คาเฟ่อะไรคะ
คาเฟ่มิก ที่เป็นหลังมิกแถม150 บาทที่แถม150 บาท
ขายแพงแค่ล่ะ
แถม
หัวทิ่มนะ หัวทิ่มสักทีนะ น้องเหมยนะ น้องเหมยดูทางด้วยน้องเหมย
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เอาของวางไว้ เอาของวางไว้เลยลูก
ก่อนเลยนะคะ เอาสักครู่นะคะ
เดี๋ยวไม่จ่ายเลยนะ เดี๋ยวจะจ่ายเงินแล้ว บัตรอันนี้ ไม่ต้องจ่ายเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะพี่เขาด้วยค่ะ
โอ๊ย ยาย เอากล้องอ่ะ
อะไรนะลูก
ทำไมหนูล้มกล้องอ่ะ